ประมาณนี้เร็ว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  เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเกม กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นด่าน Super Expert กันโอ้โหซึ่ง clear rate ของด่านนี้อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคเริ่มต้นมาก็ได้อัพมาเลยสามตัวเสร็จแล้วขึ้นมาตรงนี้แล้วก็มาอยู่ริมอ่ะตรงนี้ไวๆสวย โอ้โห โอ้โหพูดอะไรไม่ออกเพราะเดี๋ยวกูเสียสมาธิ โอเคสวยมาตรงนี้เฮ้ยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวผมคุ้นนะ ผมคุ้นผมคุ้นจริงๆว่าด่านเนี้ยผมเคยเล่นปกติถ้าเกิดว่าด่านไหนเนี่ยเคยเล่นแล้วอ่ะมันจะมีธงขึ้นว่าเคลียร์แล้วนะเว้ยอ่ะลองเล่นอีกสักรอบหนึ่งดูแต่ว่าอยู่ในคลิปไหนผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันด่านประมาณเนี้ย แต่มันคุ้นจริงๆนะคุ้นแบบ คุ้นโคตรๆเลย อาจจะคล้ายกันก็ได้ผมอาจจะเข้าใจผิดไปเองก็ได้ทุกคนโอเคเดี๋ยวรอลงเลย โอเคเอ้ยอ่าประมาณนี้ โอเคอันนี้รอลง ประมาณนี้ขึ้นไปแล้วก็ประมาณนี้อันนี้รอต่ำๆอ่าประมาณนี้มันจะได้ไม่กระโดดล้นอันนี้มาตรงนี้สวยๆแล้วก็ปึ๊บ เอ้ย เอ้ยเอ้ยไม่คุ้นละ <laughs> เออมันอาจจะคล้ายกันก็ได้ใจเย็นใจเย็นตรงนี้ต่ำๆนิดนึงอพอต่ำเกินก็ไม่ได้ เอ้ย อ้าว โอ้ย เค โอ้โหแล้วรอบนี้ก็เบาอีก เฮ้ย ไอ้เรียบร้อย โอ้โห เฮ้ยแล้วต้องเข้าท่อหรือว่าเข้าประตูอะ checkpoint ว่ะแล้วถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เข้าประตูแล้วจะได้อะไรวะ เรามาลุยกันต่อเลย สวย นิดนึงเอ้ยใจร้อนไปหรือเปล่าเมื่อกี้ได้อยู่ อืมนิดนึง โอเคโอเค ตรงนี้แต่แต่มัน มันวิ่งล้นน่ะ ไปสวยหน้านั่นแหละ ได้เว้ยเอา ได้เว้ย โอ้โหโคตรยาก สวย ตรงนี้รอ ประมาณนี้ ประมาณนี้ตรงนี้เดินมาแล้วก็อันนี้เดี๋ยวรอล่วงรอล่วงอ่าประมาณ ด่านเคลียร์เลยต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังผ่านมาได้เลย อุ้ยเมื่อกี้เสียว ด่าน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำไมผมจะ ผ่านไม่ได้แล้วตรงนี้รอ เฮ้ย ได้อยู่ โอ้โหกูตกใจอยู่ โอเคสวย เฮ้ยโอ้มือกูเลื่อน สวย โอเค ใจเย็นนะเว้ยตรงนี้ โอ้โหแล้วก้อนหินนะมันแล้วกูจะไปยังไงแม่งครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย โคตรเสียเวลาเลยกระดาษเนี้ย แล้วกูไม่ได้จะเล่นมาริโอเกมเดียวแม้วันหนึ่งอะ ให้ไวเลยตรงเนี้ยเร็วเร็วเร็ว โอ้ สวย เร็วสิครับ โอ้ย ได้ ประมาณนี้เดี๋ยวเร็วๆ อ่ะ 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 โอ้แล้วโดดแรงอ่ะโอ้โหตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านนี้หนึ่งชั่วโมงแล้ว โอเค สวยๆนั่นแหละใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ยไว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 ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้เร็ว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 ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้เร็ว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  โอ้ย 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 โอ้ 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 โอเคสวย จำเหรอ จำตรงไหนอะ จำนะ จำนะ ฮัลโหลอ๋อ อ๋อชื่อด่านเนอะเหรอ ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ยอ๋อถ้าเกิดว่าผมเข้าประตู ผมจะมาติดตรงนี้เว้ยเพื่อให้ผมมาดูด่านก่อนอะไรเงี้ยเหรอ ได้ได้ได้โอเค ไต่ขึ้นบน ไม่เป็นไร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 ชีวิตผมอะเหมือนแบบอยู่ในอุโมงค์อะหาทางออกไม่เจออะ แล้วตอนนี้แบบผมเริ่มเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แล้วอะทุกคนชีวิตผมแบบสดใสขึ้นมาทันทีเลย โอเค ใจเย็นรอได้อ่า อ่าแล้วก็มาตรงนี้อ่าแล้วก็ตรงนี้มานิดนึงแล้วก็อึ๊บ โคตรเหนื่อยเลยด่านเนี้ยเหนื่อยแบบสี่สิบสองนาทีไม่ใช่เออใช่ใช่ใช่เพราะว่าตัวเกมมาริโอเงี้ยมันอาจจะไม่นับตอนโหลดฉากไงแต่ว่าเวลาที่ผมเสียไปในชีวิตจริงอ่ะหนึ่งชั่วโมงสิบสองนาทีหน่วยสิบร้อยพันหมื่นจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนอ่ะผมเป็นหนึ่งใน สามพันแปดร้อย อ่ะทุกคน Music Speed Run สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ Undertale Megalovania โดด เอ้า ไป โดด ขึ้น ลง ขึ้น ขึ้น ข้า ขึ้น วู้ฮู้ อิสรภาพ go โดด go จำ ไป จำ กระโดดลงมา เหมือนชีวิตหลุดพ้นจากด่านที่แล้วแล้วมัน happy ฮะ นานอยู่นะด่านนี้ เคาะ แต่ก็ไม่ใช่ด่านยากอะไรยิงจบ Hard Castle Speed Run ยี่สิบ วิเข้ามาเล่นเก้าร้อยกว่าคนผ่านได้ห้าร้อยกว่าคน โอเค โอเค เฮ้ยโดดอ่ะโอ้โหผมก็โดดทำไมวะ วิ่งตรงไปเรื่อยๆก่อนเสร็จแล้วจังหวะสุดท้ายก็ให้กระโดดแล้วเคาะมาตรงนี้วิ่งตามเหรียญไปเลยโอเค โอเค เหรียญเขาไม่หลอกเราเว้ยลงไป คือในบางจังหวะลิฟต์มันจะพุ่งขึ้นแต่ว่าในบางจังหวะอย่างเมื่อกี้ลิฟต์มันจะพุ่งลงอันนี้ โอเคเดี๋ยวมันจะลงลงไปอันนี้เนี่ยมันขึ้นมันจะคอยแบบ โอเคประมาณนี้แล้วก็ปึ๊บประมาณนี้วิ่งตามเหรียญไปหน้า สวยเรียบร้อย คฤหาสน์ลึกลับ เก็บเหรียญตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วตรงนี้เปิดแล้วยังไง โอ้ นี่มันลึกลับจริงๆเลยเขาทำยังไงวะเนี่ย นานี้มาตรงนี้ ฮะ โอเคเสร็จแล้วก็จะมาตรงนี้เอ้าไม่ต้องไปนะเสร็จแล้วมาตรงนี้ อะไรอ่ะอ๋อกลับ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 เสร็จแล้วกลับเพราะว่ามันจะมีกุญ สงสัยกลไกเขาจริงๆเลยเสร็จแล้วมาตรงนี้เพราะว่าตอนที่มีหางเนี่ยมันสะบัดหางได้เป็นสีแดงแล้ว พอเป็นสีแดงแล้วเนี่ยก็จะเข้าประตูนี้ได้ เสร็จแล้วก็ อาจจะเป็นตัวเล็ก เหมือนว่าตอนนี้ผมจะอยู่ที่สุสานหรือเปล่า อะไรอ๋อเสร็จแล้วก็จะมีถั่ว ไปไหนไม่ได้นะต้องเดี๋ยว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 เก็บเหรียญตรงนี้ นานี้ แล้วก็เข้าประตู พอเข้าประตูเสร็จแล้ว อะไรวะ เฮ้ยทำอะไรต่อเนี่ย เฮ้ยมันลึกลับจริงๆอะเนี่ย อ๋อผมก็จะได้กุญแจเว้ย ฮะเสร็จแล้วก็เข้าท่อ E E P out E E P คืออะไรวะไม่รู้อะโอเคกลับ โอเคเสร็จแล้ว เข้าประตูพอเข้าประตูเสร็จแล้ว อ่ะจบเลยเหรอ ให้กูทำอะไรเนี่ย อ๋อนี่ไง เข้าเข้าออกออกตัวพีก็จะหายไปนะตามระยะเวลาประมาณนั้นแหละ เรียบร้อย มันลึกลับจริงๆ Athletic Tower หอคอยการกีฬาซึ่งด่านนี้เนี่ยเราจะได้เล่นกีฬาสดชื่นไปกับเพลงด้วยกันอันนี้คือกีฬาอะไรเหรอ หรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นกีฬา เป็นหอคอยแห่งการออกกำลังกาย ไป จะโดนดักกลับหรือเปล่าไม่โดนนะสามารถไปทางนี้ได้เรื่อยๆ เออ ไอเออ ไอเออเฮ้ย เออ ทำไมตัวผมมันมีปัญหากับการโดดสปริงจังวะ เฮ้ยมีปัญหามากจริงๆอะเนี่ยโอเคลงมาได้อยู่แล้วก็มาตรงนี้ เป็นหอคอยที่จะต้องใช้พละกำลังมหาศาล ในการจะผ่านหอคอยนี้ไปได้ จะต้องใช้ คิดไม่ออกแล้ว <laughs> บางทีก็คิดไม่ออกแล้วว่าจะพูดอะไรแล้วก็ตรงนี้มันจะลื่นนิดนึง โอเคสวยแล้วก็ตรงนี้สปริง เอาใหม่ เฮ้ย สปริง อ้าว เขารู้ใจผมจริงๆเลยเขารู้ว่าผมเนี่ยโดดสปริงไม่เก่งมันหลอกกู โอเคแล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็อันนี้ เออ โอเคมีของซ่อนอย่างนั้นเหรอหอคอยกายภาพแล้วกัน <laughs> หอคอยกีฬาแหละเหมาะสมแล้วโอเคแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้โอเค แล้วก็ปึ๊บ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 อ่ะ มีเห็ดอันนี้ให้เก็บไว้ อ่าเคาะมาตรงนี้แล้วก็ดึงดึงแล้วก็นั่งมาตรงนี้ นั่งมาตรงนี้สวยแล้วก็มีสปริง ปึ๊บ เอ้ย ปึ๊บ ไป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 นั่ง รอมันตัวเรืองแสงแล้วมันก็จะสามารถกระโดดสูงได้นะยิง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 แต่แล้ว ทางไหนอะ เข้าท่อเหรอผมว่าไม่ได้เข้านะเออเข้าท่อไม่ได้ แสดงว่ามาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็เคาะตรงนี้ รออ่า ลูกตุ้มมันก็จะไปจัดการของมันเองนะแล้วก็ สปริงมาสปสปริงสปริงมา เหนื่อยจริงเลยโดดสปริงโอเคลงมาเรื่อยๆอ่ะพอเป็นตัวเล็กเราก็จะผ่านมาตรงนี้ได้แล้วก็มาตรงนี้ปั๊บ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  แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เข้าท่อ เอ่อเอา checkpoint เลยท่อไม่น่าเกี่ยว เฮ้ย อ่ามันก็จะ refresh ให้เราสดชื่นนั่นเอง เมกาคูป้าโคตรเยอะเลย เรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นด่าน music แล้ว เย้ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ